ดูนะครับ ไอเสือของเรานะครับ สงสัยจะหิวจัด วันนี้พ่อมันเพิ่งกลับบ้านนะครับ ตอนนี้น่าจะเวลาเกือบ สี่ทุ่มกว่า สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ น่าจะหิวจัดเลยนะครับ จานเจอไม่ต้องใส่แล้วสโลแม่งอย่างนี้แหละเอา กินไปเลยลูก เออเดี๋ยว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 หนูกินอย่างนั้นไม่ได้ลูก เดี๋ยวพ่อใส่ให้ดีกว่า โอ้โหใส่จะหิวจัด หิวจัดประหลัดบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นลูกใจเย็นพ่อใส่ทำให้ดีๆหน่อยหนูกินนี่ไม่ได้ละหนูเริ่มเละเลอะเทอะแล้วลูก อืมไอ้นี่ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวพ่อแกะแกะให้แกะให้ เดี๋ยวนี้มาโปรโมทก่อนหนูยังหาเจ้าของไม่ได้เลยเนี่ยอืมเอายังไงกับเจ้าดีเนี่ยอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน <laughs> รู้ว่าหิวอยู่ รู้ว่าหิวรู้ว่าหิวหิวหิว เสือหิวมากเลยเดี๋ยวพ่อใส่จานให้ลูก นะ ขณะวันศุกร์นะครับวันศุกร์เวลาประมาณ สี่ทุ่มกว่านะครับแต่เองไม่ได้จำเวลาแน่นอนนะ เนี่ยถ้ามีแมวแล้วมาเลี้ยงอย่างนี้นะครับขังไว้อย่างนี้ เวลาเขาหิวขึ้นมาแล้วเราใส่ข้าวให้เขาแล้วแหละแต่บางทีเขาอาจจะอยากจะกินอย่างอื่นก็ได้ หลายคนนะ อาจจะอยากไปเที่ยวเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์และเสาร์อาทิตย์เขาก็จะหยุดยาว ก็คงจะไปกับแฟน อันนี้ คอนเซปต์แรกเลยคงหนีไม่พ้นนะเสาร์อาทิตย์ต้องต้องไปกับแฟนเพราะว่าเป็นวันหยุดนะ ไม่อยู่กับแฟนอยู่กับใครว่ามีแฟนไหมทำไมถ้าไม่อยู่กับแฟนใช่ไหม หรือว่าอาจจะอยู่กับครอบครัว อันนี้ลองมา เพราะว่าเขาจะเห็นแฟนเป็นแฟนเป็นใหญ่กว่าครอบครัวนะคนก็เลยมีความรัก in love บางคนก็จะไปงานวัดมีงานวงงานวัดวันนี้มีมีงานวัดนะแต่เอกไม่ไปนะเอกคิดถึงเอกคิดถึงเสือเอกคิดถึงเสือเสือจะหิวเอกก็ต้องมาหาเสือก่อนยังตามล่าหาคนที่จะดูแลแกอยู่นะครับ เอกจะดูอุปการะแกเป็นการชั่วคราวก่อนนะครับ ถ้าสี่เดือนยังไม่มีใครมารับนะครับเอกก็คง โอ้ย สนที่แบ่งในตัวเมียนี่ตัวเมียจริงมั้ยลูก นี่หนูเป็นตัวเมียจริงมั้ยลูก ทำไมมันดื้อกินแล้วมันตอนจริงๆนะเดี๋ยวเขารู้ว่าหิวนะเดี๋ยวจะแกะเดี๋ยวจะแกะให้กินนะ นะก่อนนี้คลิปสั้นๆนะครับมาอัปเดตความเป็นไปนะ อัปเดตความเป็นไปของเจ้าเสือนะครับ ย้ำอีกทีนะครับถ้าสี่เดือนนะครับไม่มีใครมารับนะเอกก็ต้องพาไป รับอุปการะเองแล้วล่ะดูทรงแล้วเราต้องทำหมันทำอะไร มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับที่บอกให้ให้เอกรับเอง <laughs> ก็ใช่สิตัวเองไม่ได้เลี้ยงนี่ <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็จะเลี้ยงไว้แล้วล่ะครับ บางคนเขาบอกเลี้ยงเอาบุญนะก็เอาบุญนะ ได้บุญไหมลูก ให้พ่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะพ่อจะสร้างบ้านให้หนูอยู่สบายๆเลย หยอกหยอกหยอกเลี้ยงแมวเลี้ยงเอาเอาบุญนะอย่าไปหวังสิ่งตอบแทนนะครับ เพราะว่าความคาดหวังมันไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ง่ายๆก็เหมือนมีแฟนละ มันไม่ได้คาดหวังกันได้ง่ายๆนะครับมันอาจจะพลิกไปพลิกมาได้ตลอดนะครับ นะอันนี้คลิปสั้นๆนะครับให้รู้ว่าความเป็นไปของไอ้เสือผมตั้งชื่อมันเรียบร้อยแล้ว <laughs> เย่อยู่ มีแววจะได้เลี้ยงเอง แต่ถ้าใครต้องการอนุเคราะห์นะครับเพราะเอกไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้นะมันจะหิวมากเลยนะครับถ้ามีคนดูแลอุปถัมภ์มันเนี่ย มันจะได้อยู่ดีกินดีกว่านี้นะครับอยู่กับเอกซึ่งอยู่คนเดียว โสดเดี่ยวๆหัวโด่งอย่างนี้ ดูแลมันยากมากเลยครับ อืมมันอยากต้องการความรักแหละคนมันก็ต้องการความรักแมวมันก็เหมือนกันนะครับอืม นี่ไม่เคยอยากให้โดนทิ้งที่ห้องหรอกกลับมาเนี่ยดูดิน่าเศร้าเนี่ย เดินตามดิ๊ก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  อืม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  ไปเดี๋ยวพ่อเอาหาอะไรกิน ไอเสือน้อย แม่เสือสาวเออมีมี เอฟ ซี ตั้งชื่อว่าอีแม่เสือสาวซะแล้วนะ อยากให้ เอฟ ซี คนนั้นมาเอาไปแล้วเกินนะครับ บังอาจมาตั้งชื่อซะงั้น มันชื่อเสือธรรมดาไม่ใช่แม่เสือสาวอ๋อแม่เสือสาวนู่นมันตัวเมียเออถูกแล้วถูกแล้วแม่เสือสาวถูกแล้ว แม่เสือสาวในตาสวย อืมมันเขี้ยว อืมนะ เราจะผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไปทำไอ้คอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการไปกางเต็นท์นะพอดีพี่พี่สาวใช้ไปทำธุระดึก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 กลับมาก็ไม่ทันการแล้วนะครับเสียเที่ยวเลยวันนี้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ครอบครัวต้องมาก่อนนะครับ ครอบครัวต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดนะครับเพราะยังไงเราก็ต้องต้องอยู่กับครอบครัวนะครับแฟนอันดับรองมามีเวลาก็ ให้เวลากับแฟนด้วยนะครับไม่ใช่จะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับเพราะว่าความห่างเหินมันจะทำให้ใจเรา มันห่างตามไปด้วยนะครับอันนี้เป็นอิสโลบายที่เอก ก็เจอมากับตัวนะครับ ไปฝากติดตามด้วยนะครับติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่เสือเอ้ยแม่เสือสาวด้วยนะครับแม่เสือสาวนะอืมแม่เสือสาวค่ะ บอกติดตามหนูหน่อยค่ะหนูจะได้มีบ้านอยู่เร็วๆค่ะถ้าไม่มีบ้านหนูจะอยู่กับพ่อแล้วนะอืมนี่เขาสวยนะจริงๆแล้วอะ ใครบอกขี้เหร่วะ พ่อไม่เชื่อ พ่อไม่เชื่อ ไป่ะบ๊ายบายกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่เสือสาวด้วยโย่